สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Prewery Land นะคะ วันนี้ค่ะเปรียวก็จะมารีวิว เจ็ด ซีรีส์น่าดูของพระเอกเหรินเจียหลุนค่ะ แน่นอนว่าถ้าเกิดพูดถึงพระเอกคนนี้แล้วนะคะ signature ของเขาเลยเนี่ยก็คือเรื่องของงานสายตานะที่บอกเลยว่าดีงามละมุนแล้วก็มีความลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ รวมถึงด้านของฝีมือการแสดงที่แพรวพราวแล้วก็เสน่ห์เนี่ยท่วมท้นจริงๆค่ะ ดังนั้น เจ็ด เรื่องที่เปียวจะมารีวิวในวันนี้จะมีเรื่องอะไรกันบ้างไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะก็คือองครักษ์เสื้อแพรค่ะ เรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะคะที่โด่งดังมากๆเลยนะคะของเหรินเจียหลุนค่ะ เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคสืบสวนสอบสวนนะคะ โดยเหรินเจียหลุนค่ะรับบทเป็นลู่อี้หรือว่าฉายาพญายมลู่ค่ะ ลู่อี้นะคะเป็นรองผู้บังคับการองครักษ์เสื้อแพรเหนือค่ะ ที่ดูองอาจ เย็นชาดูเลือดเย็นแล้วก็น่ากลัวนะ ประกบนางเอกฐานซงวินนะคะ ที่รับบทเป็นหยวนจินเซี่ย มือปราบหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งค่ะ ของสำนักกองปราบที่ หก ค่ะ และด้วยเหตุการณ์บางอย่างนะคะ ก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องมาร่วมมือกันสืบคดีนะคะ จนเกิดเป็นความรักที่ทำให้ใต้เท้าลู่เนี่ยค่อยๆมีรอยยิ้มมากยิ่งขึ้นนะคะ เปลี่ยนท่าทีจากเย็นชาเป็นอ่อนหวานเอาใจใส่นางเอก แล้วก็น่ารักแบบเงียบๆนะคะ เรื่องนี้นะคะดำเนินเรื่องได้สนุกแล้วก็การสืบคดีเนี่ยมีความเข้มข้นน่าติดตามมากๆนะ รวมถึงชุดเสื้อผ้าเนี่ยสวยงามอลังการมากๆนะคะ เรื่องนี้มีทั้งหมด ห้าสิบห้า ตอนนะคะ สามารถรับชมภาคไทยแล้วก็ซับไทยได้ทาง WeTV ค่ะ เรื่องที่สองค่ะศึกชิงบัลลังก์ราชวงศ์ถังค่ะ เรื่องนี้นะคะจะมีทั้งหมด สอง ภาค แต่ว่าเปียขอรวบ สอง ภาคเนี่ยให้เป็นเรื่องเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยต่อกันเลย เรื่องนี้นะคะก็ตามชื่อเรื่องเลยค่ะ เป็นแนวพีเรียดการแย่งชิงบัลลังก์นะคะ การชิงอำนาจการก่อกบฏต่างๆนะคะ ที่มีความเข้มข้นแล้วก็สนุกมากๆนะเรื่องนี้ โดยเหรินเจียหลุนนะคะรับบทเป็นหลี่ชู่ค่ะ หลี่ชู่เนี่ยเป็นหลานของฮ่องเต้ โดยที่เรื่องนี้นะคะก็จะเล่าตั้งแต่สมัยที่ปู่ของพระเอกเนี่ยเป็นฮ่องเต้ มาจนถึงพ่อพระเอกเป็นฮ่องเต้ แล้วก็ยาวไปจนถึงรุ่นของพระเอกเลยนะ ส่วนนางเอกนะคะคือจิ่งเถียนค่ะ รับบทเป็นเซินเจินจูนะ เรื่องนี้บอกเลยว่านางเอกอะสวยมาก แล้วในเรื่องนะคะ พระเอกเนี่ยจะให้นางเอกอะเรียกตัวเองว่าตงหลางนะ เหมือนกับเป็นชื่อที่ให้เฉพาะคนสำคัญเรียกอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราค่ะก็จะเรียกพระเอกว่าตงหลางเหมือนกัน เพราะว่าเรามีความมโนนะ ว่าเราเป็นคนสำคัญของพระเอก เราก็จะเรียกว่าตงหลางตงหลางเรื่องราวของเรื่องนี้นะคะ คือพระเอกกับนางเอกเนี่ยเจอกันโดยที่ไม่รู้ฐานะของกันและกันนะคะ พระเอกเนี่ยตกหลุมรักนางเอกตั้งแต่ครั้งแรกเลย แต่ว่าไม่อยากดึงนางเอกเข้ามาพัวพันกับความวุ่นวายในวังนะคะ ก็เลยยอมปล่อยนางเอกไป อยู่มาวันหนึ่งค่ะ พระเอกเนี่ยโดนบังคับแต่งงานนะ ซึ่งคนที่มาแต่งด้วยเนี่ยก็คือนางเอกนั่นเอง ก็ทำให้พระเอกเนี่ยจากท่าทีที่ไม่อยากแต่งงานเลยนะคะ ก็ดีใจมากแล้วก็เอาใจใส่นางเอกทุกอย่างนะคะ เราก็จะได้เห็นความรักเมียของพระเอกนะ ที่แบบรักนางเอกหนักมากนะ มีความรักมั่นคงรักเดียวใจเดียวแค่เธอเท่านั้นนะ แต่นางเอกเนี่ยมีคนในใจอยู่แล้วนะตั้งแต่เด็ก เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะ ว่าความรักของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นยังไง แต่บอกก่อนนะว่าเรื่องเนี้ยตับพังแน่นอนนะคะ ก็เตรียมทิชชู่เตรียมอะไรให้พร้อมนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเสียน้ำตาจนทิชชู่เนี่ยหมดกล่องหมดม้วนเลยก็ได้นะ ต้องบอกว่าเปรียวเนี่ยรู้จักเหรินเจียหลุนจากองครักษ์เสื้อแพรใช่ไหมคะ แต่ว่าเรื่องแรกที่เปียวดูเหรินเจียหลุนแสดงนะคะ ก็คือเรื่องนี้ค่ะ พอดูแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า หลงรักเหรินเจียหลุนแบบหัวปักหัวปำนะคะ แบบดีงามมากๆ สายตาเนี่ยโอ้โห ละมุนมากๆ แบบหวานหยดเยิ้มมากๆนะคะ การแสดงความรักทางสายตาเนี่ยจะดีงามขนาดไหนเปรียวแนะนำให้ไปดูกันเองนะคะ เรื่องนี้ภาคแรกมี หกสิบ ตอนนะคะ ภาคสองเนี่ยมี สามสิบสอง ตอนนะ ก็ดูกันแบบจุกๆเลยนะคะ สามารถรับชมซับไทยได้ทาง WeTV ค่ะ เรื่องที่สามนะคะ ลิขิตรักนางพญางูขาวค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นแนวเทพเซียนเรื่องราวความรักพันปีระหว่างเสี่ยวไปงูขาวน้อยนะคะ ที่แสดงโดยนางเอกหยางจือนะคะ กับจือเซียนนะคะ นั่นก็คือพระเอกเหรินเจียหลุนของเราค่ะ โดยจือเซียนนะคะเป็นสร้างเซียนที่ไม่สนใจสิ่งใดเลยนะคะ นอกจากการบำเพ็ญเพียรฝึกตนเพื่อจะบรรลุการเป็นเซียนชั้นสูงนะคะ อยู่มาวันหนึ่งนะคะ เขาได้ช่วยเหลืองูขาวตัวหนึ่งไว้นะคะ แล้วก็เกิดถูกชะตาค่ะ ก็จึงเลี้ยงไว้ข้างกายตลอดเวลานะ โดยตั้งชื่อให้งูน้อยนะคะว่าเสี่ยวไป ต่อมานะคะเสี่ยวไปเนี่ยกลายร่างเป็นมนุษย์ค่ะ ทั้งสองเกิดตกหลุมรักกันและกันนะคะ จนวันหนึ่งนะคะมีเหตุการณ์ทำให้จือเซียนเนี่ยดวงจิตแตกสลายนะ ก่อนจากไปจือเซียนจึงตั้งชื่อให้เสี่ยวไปว่าไปเยาเยานะคะ หลังจากนั้นนะคะไปเยาเยาเนี่ยก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ ในการที่จะเก็บรวบรวมและก็หล่อเลี้ยงดวงจิตของจือเซียนนะคะ จนจือเซียนนะคะได้ไปจุติบนโลกมนุษย์ในอีก หนึ่งพัน ปีข้างหน้านะคะ ในชื่อว่าสุยเซียนค่ะ ซึ่งเป็นประมุขตำหนักโอสถที่ไม่มีความทรงจำในอดีตเลยนะ เรื่องราวความรักระหว่างปีศาจงูขาวน้อยกับมนุษย์จะเป็นอย่างไร พระเอกจะได้ความทรงจำกลับคืนมาไหม รวมถึงจะได้กลับไปเป็นเซียนหรือเปล่าก็ต้องมาติดตามกันนะคะ เรื่องนี้มีทั้งหมด หกสิบ ตอนนะคะ แต่ว่าตอนจบเนี่ยมี สอง แบบนะ ก็เลือกชมเอาหรือว่าจะชมทั้งสองแบบเลยก็ได้นะคะ สามารถรับชมภาคไทยแล้วก็ซับไทยนะคะ ได้ทาง MONOMAX ค่ะ เรื่องที่สี่นะคะก็คือสายลับจักจั่นหรือว่า Autumn Cicada ค่ะ เรื่องนี้นะถือว่าเป็นซีรีส์ที่เบลชอบมากๆอีกเรื่องนึงเลยนะคะ เป็นแนวย้อนยุคสงครามความรักชาตินะคะ เรื่องราวเกิดขึ้นนะคะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ ที่กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยเรืองอำนาจนะคะ และก็ได้ส่งกองกำลังเข้ายึดครองฮ่องกงค่ะ เหรินเจียหลุนนะคะ รับบทเป็นเย่ชงหรือว่าผู้พันเย่นะคะ เป็นนายทหารระดับสูงสังกัดกองทัพญี่ปุ่นที่มีชาติกำเนิดไม่ธรรมดานะคะ แต่ด้วยความรักชาติและอุดมการณ์อันแรงกล้านะคะ ของคนที่มีสายเลือดจีนเนี่ย เขาจึงเข้าร่วมองค์กรใต้ดินนะคะ เป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ค่ะ ซึ่งเขานะคะก็ได้รับภารกิจใหญ่ค่ะในการแฝงตัวไปเป็นสายลับนะคะ เพื่อล้วงข้อมูลแล้วก็ทำลายแผนการของพวกญี่ปุ่นนะคะ โดยใช้ชื่อนามแฝงว่าจักรจันทร์ศาสตร์ค่ะ โดยเหล่าคนจีนนะคะ รวมถึงสหายพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยก็จะไม่มีใครรู้เลยนะว่าพระเอกเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันนะ ซึ่งตรงนี้นะคะ พระเอกเนี่ยคือโดดเดี่ยวมากๆนะ อยู่ท่ามกลางศัตรูเวลาที่จะคอยช่วยเหลือคนจีนด้วยกันนะคะ ก็จะต้องวางท่าทีให้ไม่ถูกจับได้ มันก็จะมีความลุ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ ว่าพระเอกเนี่ยจะถูกจับได้ไหม เหล่าสหายจะรู้เมื่อไหร่ว่าพระเอกเนี่ยเป็นพวกเดียวกันนะ รวมถึงเรื่องของนามแฝงนะคะ ว่านามแฝงนี้คือใคร นามแฝงนี้ยังมีชีวิตอยู่ไหมสหายคนนี้ยังรอดอยู่หรือเปล่า ภารกิจครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่อะไรประมาณนี้นะคะ คือ mood and tone ของเรื่องนี้ดีมากๆเลยนะคะ บรรยากาศต่างๆเนี่ยทำให้เราอินมากๆ มันเหมือนกับซีรีส์อ่ะดึงเราเข้าไปอยู่ในเรื่องด้วยนะคะ ให้เราได้มีส่วนร่วมกับเรื่อง คอยคิด คอยลุ้น คอยคาดเดาต่างๆนะ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกผูกพันไปกับตัวละครมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะผู้พันเยี่ยเนี่ยที่เราจะรู้สึกแบบว่าผูกพันแล้วก็คอยลุ้นคอยเอาใจช่วยตัวละครตัวนี้มากๆเลยนะคะ ส่วนนางเอกหลี่ม่านะคะ รับบทเป็นเหออิงค่ะ เป็นนักศึกษาสาวชาวฮ่องกงที่มีใจรักชาตินะคะ ในเรื่องนี้เนี่ยนางเอกก็จะไม่ค่อยมีบทเยอะเท่าไหร่นะ ก็จะเป็นความรักที่เกิดจากความเข้าใจผิดนะนะ คือนางเอกเนี่ยเข้าใจว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนจีน แต่ดันไปทำงานให้พวกญี่ปุ่นเหมือนเป็นคนทรยศอะไรแบบนี้นะ เรื่องนี้คือแนะนำจริงๆนะคะ พระเอกเนี่ยคือฉลาดแล้วก็เก่งมากๆ เหรินเจียหลุนก็แสดงออกมาได้หล่อแล้วก็เท่มากๆนะ ต้องไปติดตามเลยนะคะ เรื่องนี้ห้ามพลาดจริงๆค่ะ เรื่องนี้นะคะก็มีทั้งหมด สี่สิบเก้า ตอนนะคะ สามารถรับชมภาคไทยแล้วก็ซับไทยได้ทาง MONOMAX ค่ะ เรื่องที่ ห้า นะคะ กระตุกรักหัวใจไฟช็อตค่ะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ โดยเหรินเจียหลุนค่ะ รับบทเป็นกู้ชวนนะคะ วันหนึ่งนะคะ กู้ชวนได้รับอุบัติเหตุบางอย่างค่ะ ที่ทำให้หัวใจเนี่ยได้รับบาดเจ็บอย่างหนักเลยนะคะ จนต้องเปลี่ยนมาใช้หัวใจจักรกลค่ะ ซึ่งเขานะคะก็ต้องคอยที่จะรักษาระดับการเต้นของหัวใจเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกินเกณฑ์ที่กำหนดเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาช็อตคนไปทั่วเลยนะ นั่นจึงทำให้ชีวิตของเขานะคะ เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงค่ะ จากที่เป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะ ก็ค่อยๆเย็นชาขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะมีความรู้สึกดีใจ ตื่นเต้นหรือว่ามีความรักได้นะคะ สิบ ปีต่อมาค่ะ เขาได้กลายเป็นสถาปนิกหนุ่มมากความสามารถแต่หมดพลังในการใช้ชีวิตค่ะ จนวันหนึ่งค่ะ เขาได้พบกับเจียงเสี่ยวหนิงนะคะ หรือว่านางเอกซิงเฟยค่ะ ซึ่งเจียงเสี่ยวหนิงนะคะ เป็นคนเดียวที่แม้พระเอกเนี่ยจะมีอัตราการเต้นของหัวใจเกินกำหนด แต่ว่าจะไม่ถูกพระเอกช็อตนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้พระเอกเนี่ยเกิดความสนใจในตัวนางเอกนะ และด้วยความสดใสร่าเริงและมองโลกในแง่ดีของนางเอกค่ะ ก็ค่อยๆเปลี่ยนพระเอกนะคะ จากคนที่เย็นชาเนี่ยก็มีรอยยิ้มมากยิ่งขึ้น และเราก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าความรักของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ เรื่องนี้นะคะมีทั้งหมด สามสิบหก ตอนค่ะ สามารถรับชมได้ทาง WeTV มีแต่ซับไทยนะคะ เรื่องที่ หก นะคะ รักนี้ไม่มีคำว่าลาหรือ Never Say Goodbye ค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์แนวบูแอคชั่นปราบปรามยาเสพติดนะคะ โดยเหรินเจียหลุนนะคะ รับบทเป็นหลิวหยวนเหวินค่ะ ตำรวจหน่วยอาชญากรรมที่สูญเสียคนรักไปขณะเข้าจับกุมแก๊งพ่อค้ายาเสพติดนะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็ได้ลาออกจากการเป็นตำรวจนะ แล้วก็แฝงตัวเข้าไปเป็นสายลับตำรวจในแก๊งเค แก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่นะคะ โดยใช้ชื่อว่ามู่ชิงค่ะ ซึ่งนั่นนะคะก็ทำให้เขาได้พบกับโอเคอร์ซิน หรือว่าคุณหนูโอนะคะ ที่แสดงโดยนางเอกจางจวินหนิง ลูกสาวคนเดียวของนายใหญ่แก๊งเค ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ต้องกลายมาเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้กับนางเอกนะคะ และความรักต้องห้ามระหว่างสายลับกับลูกสาวมาเฟียค้ายาเสพติดรายใหญ่จะเป็นอย่างไร นางเอกมีความลับอะไรซ่อนอยู่ และภารกิจของพระเอกจะสำเร็จหรือไม่ก็ต้องไปติดตามกันนะคะ เรื่องนี้นะคะคือสนุกมันตื่นเต้นนะคะ ระเบิดกันนี่แบบตูมตามตูมตามนะ เร้าใจมากๆ แล้วก็พระเอกของเรานะคะ ฉลาดเก่งมากๆนะ บู๊นี่ก็สุดยอดไปเลยนะ เหรินเจียหลุนในลุคนี้นะคะ ก็หล่อเท่สุดๆนะ โดยเฉพาะฉากต่อสู้นะคะ ที่แบบโอ้โห เอาใจไปเลยดีกว่านะคะ เรื่องนี้มีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ตอนค่ะ สามารถรับชมได้ทาง iQIYI มีแต่ซับไทยนะคะ เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ เจ็ด นะคะ นั่นก็คือทุกชาติภพกระดูกงดงามค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะจะแบ่งเป็น สอง ภาคค่ะ ก็คือภาคอดีตและก็ภาคปัจจุบันนะ โดยเหรินเจียหลุนค่ะ เรื่องนี้ประกบคู่กับนางเอกไปลู่นะคะ ที่บอกเลยว่าเคมีเนี่ยดีงามมากๆ รวมถึงองค์ประกอบต่างๆในเรื่องนี้นะคะ ทุกอย่างลงตัวไปหมดนะคะเปรียวประทับใจเรื่องนี้มากๆเลยนะ โดยในภาคอดีตนะคะ เป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมความรักค่ะ ของอองน้อยหนานเฉินหรือว่าโจเซิงเฉินนะคะ แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่แห่งกองทัพคตยะค่ะ ที่เคยสัญญาว่าจะไม่แต่งภรรยาจะไม่มีทายาทไปชั่วชีวิตนะคะ กับลูกศิษย์ของเขาค่ะ ชุยซืออีนะคะ คุณหนูผู้สูงศักดิ์แห่งสกุลชุยที่มีสัญญามั่นหมายกับองค์รัชทายาทค่ะ โดยเรื่องราวความรักของทั้งคู่นะคะ ก็จะเดินควบคู่ไปกับสถานการณ์ในวังหลวงนะคะ ที่จะมีการแย่งชิงบัลลังก์มีการชิงอำนาจ มีการก่อกบฏต่างๆเกิดขึ้นนะคะ ทั้งละมุนทั้งเข้มข้นแล้วก็ดราม่าสุดๆไปเลยนะ เป็นดราม่าที่แบบสะเทือนใจมากๆอ่ะ หมดหวังแล้วก็เจ็บปวดสุดๆนะ ใครที่ชอบแนวนี้นะคะ ก็คือห้ามพลาดเลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ เตรียมทิชชู่กันไว้ด้วยนะคะ อาจจะหมดไปเป็นหลายๆกล่องได้นะคะ อันนี้คือแบบตับพังแน่นอน เรียกว่าตับพังยังไม่พอนะคะ คือมันแบบพังไปทุกอย่างเลยอะ คือมันแบบหนักมากๆจริงๆนะคะ เรื่องนี้ จากภาคอดีตที่ไม่สมหวังนะคะ ก็มาสานความรักกันต่อที่ภาคปัจจุบันค่ะ โดยในปัจจุบันนะคะ นางเอกค่ะ เป็นนักพากย์เสียงมากฝีมือนะคะ ที่มีความทรงจำในอดีตติดมาด้วย ส่วนพระเอกค่ะ เป็นศาสตราจารย์วิชาเคมีนะคะ ที่จำเรื่องราวในอดีตไม่ได้เลย งานนี้จะหวานจะฟินชดเชยความเจ็บปวดในภาคอดีตได้ขนาดไหน และความรักของทั้งคู่ในชาติภพนี้จะสมหวังหรือไม่ก็ต้องไปติดตามกันนะคะ ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้นะคะ เป็นซีรีส์ที่เบลรักมากๆ ประทับใจแล้วก็ยกขึ้นหิ้งไว้เลยนะ และเปรียวเนี่ยก็มีทำรีวิวแบบเต็มๆไว้ด้วย ใครที่สนใจนะคะก็สามารถตามไปดูได้นะคะสำหรับภาคอดีตนะคะ สามารถรับชมซับไทยได้ทาง iQIYI และก็ WeTV มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอน และสำหรับภาคปัจจุบันนะคะ ก็มีทั้งหมด สามสิบ ตอน ดูกันต่อเนื่องยาวๆกันไปเลยนะ และนี่ก็คือ เจ็ด เรื่องนะคะ ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ มีหลากหลายแนวมากๆ แต่บอกเลยนะว่าสนุกทุกเรื่องจริงๆ แล้วพ่อเนี่ยก็หล่อทุกเรื่องเลยนะ ใครที่เป็นแฟนของหนุ่มเหรินเจียหลุนนะคะ ก็ไปตามเก็บกันได้ และแน่นอนว่ายังมีซีรีส์ของหนุ่มคนนี้นะคะ ให้ได้ติดตามกันอีกหลากหลายเรื่องเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเปียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย